ครับตอนนี้กับช่องJAIJAI1125นะครับ วันนี้เราจะมา รีวิวสรุปย่อๆของ Star Dream Rose นะครับ ก็คือ รถ Speed Pass Season 14 นะครับ ที่เพิ่งเข้ามา ซึ่งผมก็รีวิวซีซั่น15 ไปแล้ว จะมารีวิว Speed Pass 14 ครับ คันนี้จะเน้นไปทางค่า turn ครับ ค่า speed ค่า power passive มันก็คือเพิ่มความเร็วสูงสุด nitro 2 กิโลเมตรต่อชั่วโมง nitro power เมื่อ ออกตัว 30 วิครับ ก็คือ 30 วิแรก มันจะบวกความเร็ว nitro นั่นแหละ Effect Bonus เป็น 2 เท่านะครับ จะเป็นประมาณนี้รถ season pass นะครับ ตอนนี้มันยังไม่เข้าไทยนะครับ ไม่สิคือ season pass ยังไม่เปิด ตอนนี้ยังไม่เปิดนะครับ แต่รถเข้ามาแล้ว มาเราไปดู gameplay มันเลยกันเลยดีกว่า มาครับ ผมจะพามาดู gameplay คนจีนกันนะครับ หรือว่าคันนี้ จะเหมือนกับรถผมรีวิวก่อนหน้านี้นะครับ จะ คล้ายๆกันเลยกับไอ้ Deep Blue World นะครับ ทรงมันจะคล้ายๆกันนะครับ เรียกว่า คันนี้เข้าอีกแป๊บหนึ่งก็จะเป็นรถอีกคันหนึ่งที่ผมรีวิวไปก่อนหน้านี้ครับ ซึ่ง Speed Pass ของเซิร์ฟจีนเซิร์ฟไทยจะต่างกันแค่อันเดียวนะครับ ก็คือ ไม่ห่างไกลกันเลย เซิร์ฟจีนเข้าเซิร์ฟไทยก็เปลี่ยน อันนี้ความเร็วค่อนข้างจะสูงครับ ความพุ่งของมันก็แรงเอาเรื่อง คันนี้ถ้าดูไม่ผิดจะอยู่อันดับ ราวๆ20นะครับ ประมาณอันดับที่20ถ้าดูไม่ผิดครับ คันนี้อยู่อันดับที่ประมาณ20ประมาณนี้ครับ มาดูแบบมี skin ดีกว่า เดี๋ยวผมทิ้งลิงก์คนจีนที่รีวิวไปก่อนหน้านี้นะครับ ตอนนี้มันยังไม่เข้าไทยไง เลยไม่รู้จะไปเอารีวิวจากไหน ได้เอาของคนจีนกันแล้วกัน เพราะ เซิร์ฟจีนมันก็ เพิ่งซีซั่น Speed Pass อันใหม่เข้ามาได้เราเดือนหนึ่งเองครับ เดือน2เดือนเอง วันนี้พุ่งแรงครับ คันนี้เข้า คันถัดไปที่เข้าก็จะเป็นรถที่ผมรีวิวนะครับ ที่มันจะ passive เหมือนกับ รถ Stargazer คันนี้จะมาก่อน skin มันจะออกสีโทนๆมืดๆนะครับ สีม่วงเข้ม ตัดสีฟ้า จะเป็นประมาณนี้ครับสำหรับสตาร์ดีกว่า นี่การรีวิวคร่าวๆนะครับ ไม่เจาะลึก นี้ความเร็วนี้ยังไม่ค่อยรู้ครับว่าความเร็วสูงสุดถึงเท่าไหร่ แต่น่าจะเร่งไปได้ราวๆ310 อัพครับ ช่วงต้นเกมแน่นอน คันนี้บอกเลยว่าดีกว่าคันก่อนหน้านี้ครับ ไอ้คันเฟรมสักอย่าง คันนี้จะออกแนวเน้นแรงครับ เน้นแรง แต่จะอยู่แค่อันดับ ประมาณ20ต้นๆหรือ 10 ปลายๆ ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ